ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้ทุกคนเราจะมาหาเงินเข้ากับบัญชีธนาคารทุกคน เกมนี้เล่นฟรีทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store ทุกคน เกมนี้จะมีแค่ธนาคารตัวเดียวนะคนจะไม่มี wallet เนาะประมาณนี้เลยนะคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะคนสำหรับใครที่สมัครใหม่นะทุกคนตรงนี้เลยมันจะมีกิจกรรมนะคนมีคลิปแจกฟรีอยู่เนาะนี่ วันแรกนะคนแล้วก็มันมี 5 วันนะทุกคนก็คือ 1-5 วันเนาะสามารถล็อกอินนะคนเพื่อรับเหรียญนะคนเพื่อไปเล่นนั่นเองนะคนก็คือ 1,000นะคนตรงนี้10 บาทนะทุกคนเป็น10 บาทเนาะ10,000ชิปต่อ100 บาทนะคนประมาณนี้เลยนะคนแต่ว่าเราต้องมี 15,000 ชิปประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครนะคนเป็นสมาชิกใหม่เนาะเพิ่งดาวน์โหลดมาอย่างนี้นะทุกคนเติมนะคนตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะมันจะมีฟังก์ชันการเติมนะคนไปที่ร้านค้าเนาะ ถ้าใครผูกธนาคารตรงนี้นะคนมันจะสามารถเติม1 บาทก็ได้นะคนประมาณนี้เลยนะคนหรือใครมีช่องทางอื่นนะคน เป็นเบอร์นะคนอย่างนี้20 บาทนะคนสามารถเติมได้เหมือนกันนะทุกคนนี่ก็เป็น บัตร Google Pay นะคนแล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะคนแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นพวกบัตรเติมเงินเนาะทุกคนตรงนี้ โอเคนะคนแต่ว่าในการเติมตัวนี้นะคน1 บาทก็คือได้100ชิปนะคนประมาณนี้เลยแล้วก็10 บาทก็ 1,000นะคน10,000ก็100 บาทนั่นเองแต่ว่าเขาจะให้ถอนอยู่ที่100 บาทนะคนขั้นต่ำเนาะถ้าใครสมัครใหม่นะคนแต่ว่ามันให้มีชิปค้างอยู่ประมาณ 15,000นะทุกคนประมาณนี้เนาะให้เราถอนออกไป 10,000 แล้วก็มันจะเหลือชิปไว้อยู่ประมาณ 5,000 ให้เราเล่นต่อนั่นเองนะคนตรงนี้เราก็สามารถมาผูกบัญชีธนาคารได้นะคนตรงนี้เนาะ โอเคนะคนถ้าใครอยากจะเอาแอปนี้ไปเชิญเพื่อนนะคนก็สามารถเชิญได้นะคนนี่ตรงนี้มันจะมีคำว่าตัวแทนอยู่เนาะเข้าไปอย่างนี้เนาะ นี่มันจะมีลิงก์ของเรานะคนนี่ตรงนี้จะเป็นลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแชร์ที่เฟซที่ไลน์นะคนประมาณนี้เนาะถ้าใครมีช่องทางอื่นๆที่สามารถเชิญเพื่อนได้เยอะนะคนก็ ไปเชิญได้นะคนเอาไปเชิญได้นะคนเนาะ โอเคนะคนตรงนี้ก็จะเป็นพวก การจัดระดับแรงค์นะคนประมาณนี้เนาะใครได้คลิปเยอะนะคนการเชิญเพื่อนเยอะอย่างนี้เนาะ นี่เลยเนาะแต่ว่าผมเข้ารหัสตัวนี้ไว้นะคนรหัสของผมจริงๆก็คือตัวนี้เนาะเนี่ยคนไทยที่ผมเล่นอยู่เนาะตอนนี้อยู่อันดับ14นะคนตรงนี้เนาะ โอเคแต่ว่า มันจะทำให้เข้าใจง่ายนะคนประมาณนี้เนาะเป็นรหัสใหม่ไปเลยนะคนโอเคในการ เติมเงินของเขาเนาะคนตรงนี้ถ้าใครไม่อยากจะเติมเยอะนะคนให้เติม10 บาทพอนะคนถ้าใครมีบัญชีธนาคารก็ผูกธนาคารนะคนเพราะว่ามันสามารถเติมได้ก็คือ1 บาทเลยนะคนประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นเติมเงินเร็วนะคนตรงนี้โอเคนี่ตรงนี้เติมเงินเร็วเนาะนี่ ตรงนี้เราก็สามารถเช็คอินได้นะคนก็กดรับไปเนาะ โอเคแล้วก็พวกนี้ก็ไม่มีอะไรนะคน นี่ ค่อนข้างติดนะทุกคนถ้าใครเล่นเกมนี้นะคนจะเป็นเหมือนผมเลย เพราะว่ามันหาเงินได้เร็วนะคนแล้วก็เสียเร็วด้วย <laughs> ประมาณนี้นะทุกคนโอเค แล้วก็กิจกรรมก็ไม่มีอะไรนะคนก็เหมือนเดิมเนาะ ถ้าใครสนใจเกมนี้นะคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเนาะประมาณนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคน ถ้าใครอยากจะรับชิปฟรีอีกเนาะตรงนี้นี่มันจะมีคำว่าแลกรหัสเนาะทุกคนโอเค กดเข้าไปนะคน แล้วก็ให้กดเข้าไปตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะ บอกโค้ดนะคนโค้ดก็คือ877866นะคน877866ต้องกดวางไปนะคนแล้วก็ รับโบนัสได้เลยนะคนโอเคเนาะเพราะว่าเกมนี้มันจะล็อกอินนะคนตรงนี้นี่นี่นี่ มันจะเป็นเบอร์มือถือนะคน แล้วก็ VIP นะคนตรงนี้ไม่เกี่ยวนะคนผมจะอธิบายให้หมดเลยนะคน ให้เราเติมเข้าไปแค่ 1 บาทหรือ 10 บาทเท่านั้นเองนะคนให้ VIP มันขึ้น ฟังก์ชันการถอนเงินมันจะเปิดให้นะคนประมาณนี้เนาะแล้วก็เล่นเก็บ VIP ไปเองนะคนประมาณนี้เลย VIP มันจะขึ้นเรื่อยๆนะคนเราไม่ต้องไปเติมมันอีกเนาะประมาณนี้เพราะว่า เรายังไม่ได้เติมใส่อย่างเงี้ยการถอนเงินตรงเนี้ยมันจะล็อกอยู่นะคนเราจะเล่นประมาณ คลิปตรงนี้นะคนนี่ มันถึงประมาณ1,000นะคน ถึง1,000ปุ๊บ มันจะล็อกช่วงหนึ่งนะทุกคนประมาณนี้เลย ให้เราไปปลดล็อกนะคนเติมเงิน มือใหม่ตรงเนี้ย ปลดล็อกปุ๊บเนาะมันก็จะสามารถถอนเงินได้นะคนประมาณนี้เลยมันก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนมาตรงนี้นะคนโอเค แล้วก็การตั้งค่าอื่นก็ไม่มีอะไรนะคนพวกนี้ ถ้าใคร มีรายละเอียดอยากสอบถามกับแอดมินนะคนก็สามารถมาเช็คตรงนี้ได้นะคนแล้วก็ถามแอดมินได้นะคนเพราะว่าเขาเปิด 10 โมงเนาะถึงตี 2ประมาณนี้ โอเค เกมของเขานะคนก็จะมีพวกยิงปลานะคนไฮโลแล้วก็สล็อตเนาะแล้วก็กาเก บาคาร่านะคนแล้วก็ปักเด้งดัมมี่อย่างนี้เนาะโอเคนะคนถ้าใครเป็นเหมือนผมนะคนเพราะว่าเล่นเกมนี้มามันค่อนข้างได้เงินไวนะคนแต่ว่ามันก็หมดไวด้วยนะคนแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนละกันเนาะประมาณนี้เลยคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ก็ see you.